สวัสดีครับ ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือสถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองบางกะปินะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในช่วงที่เขาเปิดทดลองให้นั่งฟรีนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในสถานีบริเวณห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้จำหน่ายบัตรโดยสารแบบอัตโนมัตินะครับ ตู้จำหน่ายบัตรโดยสารสีเหลืองสดใสจ๊าบมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นรายชื่อสถานีต่างๆนะครับ วิธีใช้ตู้จำหน่ายบัตรโดยสารแบบอัตโนมัตินะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ให้เรากดเลือกสถานีก่อนนะครับ นี่นะครับ เลือกสถานีที่เราจะลงนะครับ อย่างของเราเดี๋ยวเราจะลงที่หัวหมากนะครับ แล้วก็กดนะครับ นี่ครับ บัตรโดยสารก็จะลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บัตรโดยสารมาแล้วนะครับ นี่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปนั่งรถไฟฟ้ากันครับ นี่ก็จะเป็นประตูเข้าออกแบบอัตโนมัตินะครับ ก่อนจะเข้านะครับ เราก็บัตรโดยสารนะครับ แตะตรงนี้ก่อนนะครับ ประตูก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ เราก็เข้ามาด้านในได้เลย ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปบนชานชาลานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนชานชาลาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณชานชาลาสถานีรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูวิวกันนิดนะครับ ก่อนรอขบวนรถ ข้างหน้าก็คือห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ นี่ก็เป็นวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ มองไปไกลๆก็จะเห็นสถานีรถไฟฟ้าลาดพร้าว 101 นะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าก็มาแล้วนะครับ เตรียมขึ้นขบวนรถกันนะครับ มีมุมสวยๆให้มองด้วยนะครับ นี่ก็คือโค้งแยกบางกะปินะครับ ตอนนี้เรามาลงที่สถานีแยกลำสาลีนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะนั่งรถตีกลับไปลงที่สถานีลาดพร้าวนะครับ ชานชาลาสถานีแยกลำสาลีนะครับ นี่ก็เป็นวิวที่เรามองจากบนชานชาลาสถานีแยกลำสาลีนะครับ ข้างหน้าก็คือแยกบางกะปิ แล้วก็ตลาดบางกะปินะครับ ด้านนี้ก็เป็นเส้นทางรถไฟที่มาจากทางสำโรงมาจากศรีนครินทร์นะครับ ตอนนี้เราก็ยืนรอรถไฟฟ้ากันก่อนนะครับ เพื่อจะนั่งยาวไปลงสถานีลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้น้องเก๊กฮวย รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาถึงแล้วนะครับ เห็นมาแต่ไกลเลยนะครับ มาแล้วครับ น้องเก๊กฮวย รถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาถึงสถานีแยกลำสาลีแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเตรียมไปขึ้นขบวนรถกันดีกว่านะครับ ได้โมเมนต์มุมสวยครับ มีรถไฟฟ้า2ขบวนมาจอดพร้อมกันเลยครับ เมื่อกี้เราก็เก็บมุมสวยๆของโค้งแยกบางกะปิครั้งหนึ่งนะครับ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 101 Next station ลาดพร้าว 101 ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้าตามข้อแนะนำของกระ Next station มหา
รถไฟฟ้าโมโนเรลจะเป็นรถไฟฟ้าแบบไม่มีห้องคนขับนะครับ หัวขบวนรถเราเลยสามารถมองเห็นวิวได้นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะเป็นผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention! Passengers are requested not to wear backpacks during travel. ผู้โดยสารโปรดทราบ ลาดพร้าว 71 ลาดพร้าว 71
เสียงประชาสัมพันธ์ในขบวนรถก็จะเป็นเสียงคุณรัดเกล้าเจ้าประจำนะครับ
สถานีต่อไป โชคชัย 4 Next station โชคชัย 4
ตัวขบวนรถเวลารถวิ่งเราจะรู้สึกสั่นๆสักนิดนะครับ เพราะว่าฐานล้อนะครับจะเป็นแบบล้อยางนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตอนนี้ก็มาถึงสถานีลาดพร้าวที่หมายของเราแล้วนะครับ